เป็นสิวผดผิวบอบบางแพ้ง่าย เลือกเอวี่ยังหรือซูเปอร์ไบท์คะ
ซูเปอร์ไบท์
อยากหน้าฉ่ำวาวดูสุขภาพดีแอคเน่ไบท์หรือพอเลสคะ
พอลิส
เป็นสิวอักเสบแอคเน่โปรหรือแอนตี้เมลาสมา
แอคเน่โป
อยากหน้ายกกระชับทันทีหลังทำเติมฟิลเลอร์หรือ อาร์ เอฟ วี Shape
ฟิลเลอร์เพราะว่าฟิลเลอร์เนี่ยหลังทำเนี่ยเห็นผลทันทีแต่ว่าตัวเครื่องยกกระชับหรือว่ากลุ่มพวก อาร์ เอฟ อย่างเงี้ยอาจจะต้องรอผลลัพธ์ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนหลังทำ
โหนกแก้มชัด หน้ามีเหลี่ยม มีกรอบ ทุบโหนกแก้มหรือเติมฟิลเลอร์ดีคะ
เติมฟิลเลอร์ เพราะว่าผ่าตัดทุบโหนกเนี่ยมันจะเสี่ยงแบบว่ามีผิวห้อยย้อยแต่ฉีดฟิลเลอร์เนี่ยมันได้เรื่องความยกกระชับด้วย
อยากให้หน้าดูหวานขึ้นดูละมุนขึ้น เติมปากหรือเติมใต้ตา
เติมปาก
แก้มเยอะคางสองชั้นแก้มอ้วน ฉีด fat หรือเครื่องยกกระชับ
ทั้งคู่
หน้าตกดูมีอายุเติมฟิลเลอร์หรือ HIFU ดีคะ
ทั้งคู่ใบหน้าตกดูมีอายุเนี่ยเติมฟิลเลอร์ก็เป็นการเพิ่ม volume ส่วนการทำเครื่องยกกระชับให้ผิวเนี่ยมีความเต่งตึงแล้วก็ผิวแน่นขึ้นเป็นการกระตุ้นคอลลาเจน